เด้อ จับน้ำไว้ จับน้ำไว้
มือแตะน้ำไว้ครับ มือแตะน้ำไว้ ทางหน้าเลยครับ ทางหน้าเลย ทางหน้าเลยครับ ทางหน้าเลยครับ
ไม่ต้องก้มนะ ยก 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 ยกไว้ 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 ยกไว้
เงินไม่ต้องถวาย เก็บไว้เลย
ยกไว้ ยกไว้ โอเค
สวัสดีครับ บ่าวบรรณ์ บ้านท่งพี่น้อง มื้อนี้ได้ประชาชนได้ออกมาสักการะกราบไหว้เนาะ นมัสการกับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒพี่น้อง อันใดย่างธุดงค์ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ บ่มีขี่รถ ตีนเปล่าครับ เท้าเปล่าพี่น้อง ครับผม ตอนนี้พิกัดอยู่บ้านแนงมุด อยู่เขตอำเภอกาบเชิงเหรอพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 22 พี่น้อง
ไม่ทันแล้วแม่ แม่ แม่ ไม่ทันแล้ว ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มเยอะครับ ต้องก้มเยอะเด้อ หมวก หมวกพี่ หมวก หมวกครับ หมวก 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 ตัดออกครับ ตั้งตัวตรงไว้เด้อ ตั้งตัวตรงไว้
มาเดินมา
แตะ แตะ แตะครับ แม่ แม่ แตะน้ำไว้
แตะครับ แตะครับ
ไม่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มครับ เงยขึ้น เงยขึ้น หลวงตาเพิ่น
อันนี้ยกครับ แม่ แม่ แตะ นี่ นี่ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะมีคนเก็บตามหลัง
บ่ต้องก้มเด้อครับ บ่ต้องก้มเด้อ หลวงตาเพิ่น
ยกน้ำไว้ครับ ยกน้ำไว้
บ่ต้องก้มนะครับ บ่ต้องก้ม บ่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มแฮงครับ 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 บ่ต้องก้มแฮง เอาแทรกได้มาได้มาไหนครับ ทางหลังก็ได้ครับ ต้องก้มแฮงนะครับ พี่จับน้ำไว้ จับน้ำ จับน้ำทั้งหมด บ่ต้องเอาออกมาเป็นขวดนะครับ จับไว้ก่อน ค่อยเอา แม่ยกน้ำขึ้นแม่ อันนี้จับไว้เด้อ
จับน้ำมาเลยครับ
จับน้ำไว้ จับน้ำไว้ บ่ต้องก้มแฮง พี่บ่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มครับ บ่ต้องก้ม ไหว้ซื่อๆ บ่ต้องก้ม บ่ต้องกราบครับ
ยื่นขึ้น ข้างหลังยื่นขึ้น ข้างหลังยื่นขึ้น ขึ้น พ่อบ่ต้องยกเด้อ จับไว้ที่นะครับ ถูกแล้วครับ
แตะๆ ไปเลยครับ
เดี๋ยวค่อยแกะเอาไปทีหลัง แม่บ่ต้องก้มพ่อ บ่ต้องก้ม บ่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มเลยยาย บ่ต้องก้ม
จับไว้ จับไว้
ตรงๆ เลยครับ เพราะ
ครับผม ครับผม พี่ยกขึ้น ยกขึ้นครับ ยกขึ้น ยกขึ้น ครับผม
ครับ
ครับผม ถึงเขตสุรินทร์ครับ อยู่ในสุรินทร์อยู่ เราอยู่ไหน
อยู่กาบเชิงครับ สุรินทร์ครับ บ้านแนงมุดครับ กระเป๋าเงินบ่ครับ กระเป๋าเงินบ่ครับ
ครับ ครับ ก็คือ ครับ ครับ ปิด ครับนะผมว่าจะดันผมไม่ถึงนครพนมครับ
ครับหมวกออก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 ครับ
ครับผมเห็นว่า ใครว่าพี่จะเอาเสื้อมาให้เสื้ออะไรเปลี่ยนอะไร ไม่ใช่ ไม่ เห็นน้ำพูด ตายกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น อันนี้แตะเด้อแตะไว้ก่อนแตะไว้ ไม่ต้องก้มเด้อตาเด้อ
ไม่ต้องก้มนะครับเด้อ
ยกไว้แม่ยกไว้
ยายนั่งตรงไม่ต้องก้มนะยายนะ
ยกไว้ให้แม่ยกไว้ยกไว้
โอ้ยยายเนี่ย
ไม่ต้องก้มเด้อ พอจับไว้ก่อนครับจับไว้จับไว้ก่อน จับไปก่อนแม่ไม่ต้องก้มแม่
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ตาคนจะได้เคาะง่ายขึ้น ยกไว้ยกไว้แม่ไม่ต้องก้มลงไม่ต้องก้มลง ไม่ต้องก้ม ถึงวางเด้อถึงวางลงถึงวางลงตาเคาะก่อน
ถูกแล้วแตะไว้แตะไว้
ระวังระวัง
ระวังระวังนั่น
หลวงตาเคาะให้ก่อน อย่าเพิ่งก้ม
ไม่ต้องก้มไม่ต้องกราบครับ ไหว้ซื้อๆพ่อครับ
แต่หลวงตาซีเลย
โอ้
หมวก
ถอดหมวกด้วยครับ แตะน้ำไปเลยครับแตะน้ำไปเลย บ่ต้องก้มครับบ่ต้องก้มครับบ่ต้องก้มครับ
ยกไว้ไม่ต้องก้มยกไว้ไม่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มครับ
น้ำถวายเสร็จแล้วสามารถเก็บไว้ทำน้ำมนต์ได้นะคะ
บ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องก้มเด้อ บ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องก้มบ่ต้องก้มนั่งยืดเลยครับ
ตาไม่ต้องก้ม
บ่ต้องก้มตาบ่ต้องก้มครับ
ไม่ต้องก้มกราบนะคะไม่ต้องก้มกราบนะคะ
สุดมือเลย
บ่ต้องก้มครับบ่ต้องก้มครับเงยขึ้นเลยครับ
น้ำมาเก็บไว้เป็นน้ำมนต์นะคะ
ถอดหมวกเลยครับ
ครับพี่ มีครับผมทำลายเบอร์นี่แหละครับล็อกเบอร์ผมเอาเบอร์นี่แหละครับ ครับผม ครับครับครับ อัดนี่กว่า
เออ
อันนั้นเดี๋ยวพูด อย่าไปบ่ฮอด
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
แม่เงยขึ้น
เงยขึ้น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 
เออจับไปครับจับ
บ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องก้มเด้อแตะไว้แตะไว้มือแตะหน้าไว้
มาข้างหน้าหน่อยครับ
เออขยับมาใกล้ๆครับ
แทรกไม่ได้ยื่นห่วงมาครับครับ ครับผม อ๋อครับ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 ยังที่เขากลับเชิงกลับเชิงกลับเชิง ยังท่านทอดอีกประมาณ20กว่ากิโล นี่
<laughs>
แต่ไว้เด้อแต่ไว้แต่ไว้เด้อ จับน้ำไว้จับน้ำไว้
มือแตะน้ำไว้ครับมือแตะน้ำไว้ทางหน้าเลยครับทางหน้าเลยทางหน้าเลยครับทางหน้าเลยครับ
ไม่ต้องก้มนะยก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 ไว้ยกไว้ยกไว้ยกไว้
เงินไม่ต้องถวายเก็บไว้เลย
ยกไว้ยกไว้โอเค เอาสีขาวก็ได้ครับสีขาวนะพี่ สีขาว ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ได้หมด
ผู้หญิงเว้นระยะห่างไม่ต้องตามใกล้มากเว้นระยะห่างครับ
รูปที่ผมส่งให้วันนี้นะ แถวเลย รูปแบบนี้นะ โอเคครับพี่
นี่จะไลฟ์สดพี่อยู่
เอาพนมมือขึ้นพนมมือขึ้น
ยกน้ำถวายยกน้ำถวาย
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยยกน้ำรอเลยหมวกเก็บหมวกเก็บหมวกเก็บ
น้ำเลย
หมวกเก็บ
ยกไว้เด้อยกไว้เด้อ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ยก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 เลยครับยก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  กระบอก โอ้ มันกระเป๋ามัน เออ ยกขนาดนั้นนะครับ ขนาดนี้แหละ แม่บ่ต้องก้มเด้อ พ่อบ่ต้องก้มเด้อ เดี๋ยวตามไปก่อนนะ
นั่นแหละครับ นั่งลงเลย นั่งลงเลย
ยกขึ้นเลย ยกถวาย เออ นั่นแหละ ยกขึ้นไว้ถวายได้ ยกไว้ ยกไว้นั่นแหละครับ
พัตเตอร์ หลวงตา พัตเตอร์
เดี๋ยวมีคนมาเก็บตามหลังครับ แตะไว้
แตะไว้ แตะไว้
เออ สิมุมมือวะเนาะ หน้าตาสิ
เออ
สิมุมมือวะเนาะ เอาแล้ว